สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็อยู่กับฝน ในแบบ
เหมือนกัน
ผี ไม่ได้ติดยานะคะที่ปากดำเนี่ย เป็นผีค่ะผี น่ากลัวเปล่า <laughs> ค่ะ นี่ในลุคอีกลุคหนึ่งอยากเป็นผี แมวแมวอ้าวไม่ใช่
ไหนไหนก็ไปได้
เป็นผี ใช่ปะคะผีในวันฮาโลวีนใช่ปะเราก็ต้องเป็นผีแต่งหน้าให้เป็นผีดู ตาคม ถ้าใครเจอแล้วคืนนี้ไม่กดไลค์ นะคะ จะให้ผีไปหลอกและหักคอกิน เฮ้น่ากลัวปะเนี่ย โอเค ยังไงก็ขอเพื่อนๆคืนนี้หลับฝันดี ฝันหวาน อย่าได้เจอผี เฮ้ย หลอกเล่นนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam หลับฝันดีทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ